ผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 กศน.อำเภอขาณุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล เพื่อพัฒนาผู้เรียนด้านเทคโนโลยีพลังงานทดแทนชีวมวลตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กศน.อำเภอขาณุวรลักษบุรี ภายใต้การบริหารงานของนางสาวพันธิพา ประวาสุข ผู้อำนวยการกศน.อำเภอขาณุวรลักษบุรี ได้ดำเนินการจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล เพื่อพัฒนาผู้เรียนด้านเทคโนโลยีพลังงานทดแทนชีวมวล ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีวัตถุประสงค์เป็นการจัดการศึกษาให้กลุ่มเป้าหมาย ประชาชนทั่วไปที่ไม่มีอยู่ในระบบโรงเรียน โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม ทางสติปัญญาและคุณภาพที่ดีขึ้น มีศักยภาพในการประกอบอาชีพและการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะการดำเนินชีวิตที่ดี และสามารถจัดการกับชีวิตชุมชนและสังคมได้อย่างมีความสุขตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภูมิใจในความเป็นไทย และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และสามารถบูรณาการความรู้มาใช้ในการพัฒนาตนเองครอบครัว ชุมชนสังคมและประเทศชาติ และเป็นการปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลและสำนักงานกศน.ในการจัดกิจกรรมของโครงการแบ่งกลุ่มเป้าหมายออกเป็น 3 รุ่น รวมทั้งหมด 144 คน โดยมีกิจกรรมคือ รับฟังบรรยายให้ความรู้เรื่องการทำโคกหนองนาโมเดล เรื่องเทคโนโลยีพลังงานทดแทนชีวมวล สาธิตการทำโคกหนองนาโมเดล สาธิตการทำพลังงานชีวภาพ โดยนายอเนกชัยเสนา วิทยากรพร้อมทั้งให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติจริง